วันนี้รเราเห็นจากทนายกเทศมนตรีตำบลปีกงครับรท่านนายกสุทัศน์บันเดียนร้องคณะนะครับเรียนรับโอ้โหเดินตั้งหน้ากันได้นะครับมาดูเวลาสาวๆครับ Oh, <laughs> <laughs>